ให้ครับผม
นี่กกอันนี้
ครับโอ้มื้อนี้ก็สิมา พานางเอกครับไป
ได้เห็นกระปอมพอดี
พานางเอกเข้าครับผม
ทั้งนี้มาน้องเคยลืมไปนี่
ฮะน้องเจ้าแววครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาน้องไปทางไหนเคยลืม
ไอ
ไปทางไหนเคยลืม
สาวดวงครับสวัสดีครับโอ้ยนางเอกเข้าครับผมเขาก็มีคนขับรถมาให้ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคนขับรถครับสวัสดีครับ
พนักงานโอ้คนขับรถครับผม
ไปทางไหนเคยลืมเลยนี่
ไปตรงหรือไปใส่ลองไปใส่มั้ง ลองไปใส่มั้งคอยกันลืมคือกันหามถึก
เออสิแม่เออสิแม่เขาจำได้เขาจำพวกกระล่าง
มื่อนี้ก็มาส่งมอบนางเอกอยู่อุทยานบ้านสวนครับผม มาจัดกันจักสองสามฉากเนี่ยนะครับผม เป็นฉาก ของบ่าวบ้านๆเดอดีกีครับ ขับรถดีๆนะครับคนขับรถ
ครับบริษัทว่าไป
อย่าหย่อนลมนะครับ
ก็บริษัทว่าไปนี่เหรอขับรถดีๆนี่เหรอ
โอ้ย
โอ้ย ว่าขับรถดีๆ
มาแบบจักสิมาเสื้อไผ่หรือว่าเสื้อไผ่แล้วครับผมมาเลยบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเจ้าที่แล้วครับ
มาซื้อเลย
แม่นบ่น้องเจแววเฮา
แม่นจ้า
เข้าสู่อุทยานบ้านสวนแล้วครับผมมึงซุ่มเขาครับ
เอองามมัน งามบ่วิว
ซึบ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  เอ้า ขีดกระจกนะขีดกระจกให้นั่นมันทางขีดกระจกนะ ขีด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 น้ำฝน เร็ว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 ขีดเร็ว โอ้นี่ครับผมซุ่มต้นโมกทางเขาอุทยานบ้านสวนครับ ตามสไตล์เกาหลีเนาะ ขาดอย่างเดียวว่ามีหิมะ ช่วงนี้หิมะลงเกาหลีได้ เดี๋ยวซ้ายไป ซ้ายไปก่อนเดี๋ยวก็ทักคุณแม่ นี่เห็นบ่เจ๊แววสีดาฝรั่งฝรั่งเขาได้มาสวน
โอ้ธิดา ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
ธิดาหรือฝรั่ง
บักฝรั่งบักสีดา โอ้ อุทยานบ้านสวนเขาอยู่ โอ้ คือวิแพ้มารับนางเอกว่ะ
เอาละ
เอานี่นะทันสวัสดีครับ เอาไม่มารับนางเอกหน่อย เอานางเอกมาส่งด้วยนี่ มาเปิดประตูให้นางเอกหน่อย
ผมเบื่อนางเอกแล้วอย่ามาส่งท่านนะเพื่อน
ผมเบื่อแล้วผมเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วนางเอกอ่ะ
เอาไป
เอามาให้ท่านให้ท่านมาล้างถ้วยต่อ
สำบายผมเด้
สวัสดีท่าน
ครับ ครับเอ้า มากันแค่นี้เหรอ
มาแค่นี้ครับ
เมื่อกี้ก็เห็นแค่นี้เนาะจะมากี่คนล่ะ
เรามีลงอยู่แน่นอน หลอกผมไม่ได้อะ
ไม่มี
ก็ดูได้ไงผมมาถึงเนี่ยเพิ่งดับเครื่องปุ๊บ
ก็ผมรู้ว่าท่านมาไงผมก็เลยมา ให้มาได้เป๊ะๆพอดี
อะไรอะ มันก็ชั่วโมงนอนแล้วเยอะ จอดรถปุ๊บมองแล้วเอามองเปลแล้วจะนอนรอที่ไหน
วันนี้พานางเอกมาส่งเด้อ มาส่งจักสองสามฉาก
ท่าน มาถึงสวนนั่นทีไรไม่รู้อยากใส่ปุ๋ยทุกทีเลย
ใส่ปุ๋ยเอ้า ไม่ต้องไปทางนู้นนะ
มันทำไม
มันโตแล้ว <laughs> ตอนนั้นมันจะตายแล้ว
เข้าห้องน้ำดีกว่าเนาะ
ตอนนี้แหละตอนนั้นมันจะตายแล้ว
เอาตรงนี้เหรอ มุงซุกมุงซุก
หุ่นดีนะ
ถ่ายอยู่เหรอ
เห็นอะไรแล้ว เอามะนาวมาให้น้ำเนยนางเอก เจ๊เวลเดี๋ยวมะนาวมาให้ไอ้น้ำเนย
มะนาวมะนาว
มะนาวใส่ถุงมาด้วย ครับ มือหนึ่งก็เป็นอีกฉากหนึ่งสำหรับอยู่อุทยานบ้านสวนครับผม เป็นฉากเกี่ยวกับ การทำมาหากินเกี่ยวกับการเกษตรครับ
ที่มีแต่หน่วยหลีบๆนะ
โอ้ยแสดงว่ามันหลีบมันฝ่าวแห้งที่นั่น
ไม่หน่วยตรง
แสดงว่ามันฝ่าวแห้งมันบ่ตรง ฮะ ท่านอะไรกินเขียด แอบ เออกินกบเลย ไห ตัวใหญ่ปะ ปลาอย่างนางเอกเข้า
ปลาสลิดบ่
ท่าน ปลาสลิดใต้ มันห่อนนะมันตื่น ครับผมนำเบิ่งเสียงครับเสียงงูเสียงอย่างนอ
เสียงงูกินเขียด
ครับเป็นฉากหนึ่งบางตอนของ บ่าวบ้านๆเดอะดีกรีครับ วานแหทำมาหากินกันอยู่อุทยานบ้านสวนโอ้มีปลาวะเนาะ เห็นไหมเห็นไหมท่าน หายแล้วบ้าง หายแล้ว โอ้ครับบรรยากาศอุทยานบ้านสวนครับ มีเกาะครับผม ไม่ต้องไปทะเลครับผมเกาะมหาไดอยู่นี่ครับ ไปทอมย่างไป มีบ่จ้าแวว มีไหมจ้ามีไหมจ้า ลูกเดียวบ่มาเลย
กินบะกูดแทนได้บ่
บะกูดเอาไปยัง
กูแทนกินกับบะม่วง
โอ้ยไม่เอาเอาเลยเอาเลยเก็บแววเอาเลย โอเคครับไปท่านไปพานางเอกไป เข้าร่มก่อน
ท่านกำลังตามผมมาเด้อ
ไม่ตามไปหรอกส่งมอบให้แล้ว
ส่งสัญญาครับ
ส่งมอบให้แล้ว
ส่งมอบให้แล้ว
งั้นก็เดี๋ยว
ไปนู่นเลย
เดี๋ยวผม
มีเปลด้วย
ผมขึ้นบ้านปั๊บก็เอาดึงบันไดออกเลย
ผมดึงบันไดออกโอเคตามแผนเลยตามแผนที่เราวางไว้เลย ไปพูดไปห้องพุ่น พูด
ดูน้ำอยู่นู่น เย็น
ก็เอาไปก็ได้ก็เอาไป ไม่เสียเอาไปเลย
เลยดีกว่า
เปิดได้ปะท่านเปิดรถหน่อย
ต้อง
เดี๋ยวเปิดรถให้เดี๋ยวเปิดรถให้
มะม่วงวันนี้ได้ของกิน
อ้าวเปิดเลยมีอะไรบ้าง
อุ้ย
โอ้มีกระติบข้าวเหนียวน้ำ
โอ้ ปลาแดกค่ะปลาแดกปลาแดกปลาแดก
มีหอดปลาแดกเอ้ยวันนี้พานางเอกมาเห็นยังนอนอ
ปลาแดก
มีหอดปลาแดกน้ำ
ปลาแดกก็กระติบเขาอ๋อนี่มามา
<laughs>
มีมาม่ามีมาม่า
มีหอดมาม่าเกาหลีอีก พูด มาม่าเกาหลี
หลอดตายแล้ว
เอ
อันนี้กับบะหมี่เอียงดอกตัวนี้ก็
อ
โอเมก้า
โอเมก้า
โอเมก้า2
พี่โอเมก้า
โอเมก้า 3เอาไปก่อนมันนี่
โอเมก้า
อู้เอา
มะพร้าวก็มีแม่รถ
ออมถือผ้าลงไปนะออม
คันนี้บรรทุก
ออมถือผ้าไปด้วย
มะพร้าวลูก
ถือผ้าไปด้วยถือผ้าไปด้วย
เอาอย่างเอากระติกน้ำไปน้ำบ่ บ่มีน้ำโอ้บ่มีบ่มี
เอาไป ทานนะมาช่วยนางเอกถือหน่อยเร็ว
เอาไปน้ำบ่
น้ำดื่ม ครับครับ
เอาไปน้ำบ่โอเมก้าเนี่ย
เอาไปอยู่ครับ
ส่งคือได้ละทีอุ้ยตายแล้ว
เสียงโอเมก้า
โอ้ย
ฉันโดนหูโดนใจนะเสียงโอเมก้านะ
ถือใจนางเอกไงแหละถือกระติกบางหิวบอกเผามา
เป็นนางเอกคือไฟอหย่างนี่เฮสยา
เอ
ตั้งแต่คนของยกฉากขอดเขาฉากถือขวดเราก็แมน
อเอา <laughs> มันตามนั่นแหละนางเอกมันเป็นแผนตัว
อันถือตัวนี้มันส่งคือ
คืออยู่มันเป็นแผน อ่ะรถมาแล้ว เสียงรถมาแล้วท่าน
มีรถมาอีกเหรอ
หายตัวนั้น หายตัวนั้นไว้นั่นแหละ
เนี่ย
มาม่าเดี๋ยวให้นางเอกทำให้กินวันนี้
นี่ผมยังไม่เคยกินเลยนี่
มาม่าเกาหลี ท่านไม่ใช่เกาหลีท่านเคยกินได้ไง
นี่ดูทรงผมก็รู้เรน
เรนขแม่บ่
เรนไม่
ไปเรา
ครับผมวันนี้ก็ช้างบ้านสวนครับยินดีต้อนรับทีม ถ่ายหนังเบาบ้านๆดีกรีนะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมถึงสถานที่ครับผมก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับ นะครับผมทีมงานมาอีกแล้วคันหนึ่ง
คือ รถนี้ชอบมานี่บ่อยนะรถคันนี้ เอ้านึกว่ารถใคร นี่ก็ รถพระเอกด้วยเนี่ย
รถพระเอกรถพระเอก
เดี๋ยวผมต้องขอลายเซ็นก่อนเพราะว่าผมติดตามแต่ใน
อ่ะไปขอลายเซ็นหน่อยท่านไปขอลายเซ็นหน่อย
YouTube
พอดีแหละไม่ต้องวางของขอลายเซ็นก่อน ครับว่าไงครับทีมงาน
ครับท่านสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีคุณน้าด้วยลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเลยหยี หยีมานี่หยีมานี่ก่อน
ไล่ไก่ไหม
สวัสดีครับ
ไล่ไก่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาขวดหล่นอย่าง
มีไล่ไก่ไหมอยากได้ไก่ไหม
ไปสวัสดีครับสวัสดีครับหยีลูกหยีลูกหยี ลูกหยี
มันหนักมากอ่ะ
ครับผมเรานำเอานำนั่งอีกไปเลยครับผม ไปเลยครับ ก็จะไปแดงกันมือนี้ ฉากบางตอนครับผมมือนี้แท็กซี่หาฉากเลยมือนี้
ใส่งานเลยงานนางเอกค่ะขนาดเลย
<laughs> อุ้ยอุ้ยนางเอกแนมทางเนี่ย
มากก็คือโอเมก้า
ไม่มีเลย
ขอลาเป็ดได้ไหมครับวันนี้อุทยานบ้านสวน
ฮะ
เห็นเป็ดแล้วนี่
โอ้ท่านมาผมเป็ดตายไอ้เป็ดผมตายทุกตั้วทุกครั้งเลย
โอ ขาหักขาหักโอ้โอ้
เนี่ย
พอนี้
ท่าน
เลย
นับดูท่านมากี่รอบอ่ะ
ฮะ
เป็ดผมตายไปประมาณ20ตัวแสดงว่าท่านมาประมาณ20ครั้งในปีนี้
20 ครั้งครับผม
มาที่ไรเป็ดผมตายทุกที
ยานมาสวน
โอ้โหคือสถานที่เป็นเจ้าของผู้ใดที่เป็นได้ต่อไป
ขาดทุนเนี่ยไม่ได้ไข่ขายได้ขาดทุนเลย
ครับครับครับ ขาดทุนเนาะแต่ต้องกินเป็ดอย่างเดียวเนาะ ครับผมพี่น้องมือนี้ก็ถ้าติดตามตอนต่อไปครับผมสำหรับมือนี้ มาหอดอุทยานบ้านสวนแล้วครับผม กับเรานางเอกนักแสดงเฮา ทีมงานเฮาครับผม นี่ขอ ฝากพี่น้องติดตามผลงาน ครับผมตอนต่อไปครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเกิดยังขึ้น